เฮงเฮงเฮงสวัสดีซินเจียยูอีซินนี่หัวชัยนะครับผมวันนี้นะครับทาง YANMARPIYA เรานะครับผมก็มาพบกับนะครับผมทีมงานนะครับผมตัวแทนนะครับของบริษัท YANMARPIYA นะครับเป็น ก็ผมเองวัชรพงศ์บทอักษรนะครับหรือว่าน้องเจ๊กนะครับผมวันนี้ก็มาคารวะนะครับทุกท่าน ในวันนี้นะครับผมตัวทางโปรโมชั่นตรุษจีนเราเฮงเฮงปังปังกันเลยนะครับผมแนะนำโปรโมชั่นดีล่าสุดใหม่ล่าสุดเพื่อสำหรับพี่น้อง ในโปรโมชั่นตรุษจีนนั้นนะครับด้วยการเริ่มต้น รถขุดนะครับผมยันม่านะครับตัวนี้นะครับที่ของเราโชว์จะเป็นตัว V วี ไอ โอ ห้าจุดห้า ตันนะครับผมก็คือตัวนี้ตัวห้า ห้าตันห้านะครับผมจะเป็นตัว ขายดีที่สุดของเรานะครับผมตัวนี้นะครับมาพร้อมด้วยโปรโมชั่นสุดพิเศษนะครับผมเป็นโปรนะครับผมเริ่มต้นออกรถขุดวันนี้นะครับเพียง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับทุกคนใช่แล้วครับ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ พร้อมด้วยสิทธิประโยชน์นะครับมีเงินสนับสนุนในการ ออกรถนะครับผมให้กับลูกค้า เพิ่มอีก สี่หมื่น บาทเลยนะครับผมสูงสุดเป็นเบ็ดเสร็จนะครับโปรวันนี้รับรถเพียง แปดหมื่นเก้าพัน บาทใช่แล้วครับได้ยินไม่ผิดครับ แปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมโปรโมชั่นสุดว้าวสำหรับโปรตรุษจีนนี้และก็ตัวนี้นะครับสามารถผ่อนชำระสูงสุดถึงเจ็ดปีดาว เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ผ่อนเจ็ดปีนะครับผม เฮงๆปังๆครับ โอเคนะครับหลังจากโปรโมชั่นสุดเด็ดแล้วเดี๋ยวน้องเจ๊กก็จะพามาพี่ๆเพื่อนๆนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับมาดูนะครับ รายละเอียด พวกสเปค หรือฟังก์ชันต่างๆที่ รถขุดยันม่าของเรานะครับมีนะครับเริ่มต้นที่จุดเด็ดของเราเลยนะครับจะเป็นในตัวช่วงตัวนี้นะครับเขาเรียกว่าระบบ Quick Coupler นะครับผมตัว Quick Coupler ก็คือจะเป็นตัวปลดไวนะครับตัวนี้นะครับมีเกณฑ์กระบอกไฮดรอลิกนะครับ ลูกค้านะครับผมสามารถเปลี่ยนปลดเปลี่ยนบุ้งกีหรืออุปกรณ์ต่างๆใช้เวลาไม่เกินหนึ่งนาทีนะครับผมตัวนี้จะเป็นฟังก์ชันที่เด็ดมากนะครับของเรานะครับสองมาด้วยตัวกาดกันกระบอกไฮดรอลิกนะครับถึง สามด้านนะครับทั้งเป็นด้านหน้านะครับผม ด้านบนแล้วก็ ตัวยกบูมนะครับผมก็คือเราจะมีมีครบเลยนะครับผมแล้วก็มาด้วยนะครับระบบเดินลายเย็กนะครับสำหรับใส่อุปกรณ์เสริมชุดตัวหัวกระแทกเลยนะครับผมมาด้วยนะครับตัวรถดีไซน์นะครับตัวรถดีไซน์เดี๋ยวพาเพื่อนๆพี่ๆมาดูนะครับ ตัวนี้นะครับดีไซน์รถนะครับเป็น กลมมนนะครับผมหรือว่าระบบ Zero Tail คือ Zero Tail คืออะไรนะครับผมก็คือตัว รถนะครับล้อไม่ล้นแทร็ก หมายความว่าหากเกิดเราเข้าทำงานในที่แคบที่ตัวรถตัวนี้มันกว้างอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้าเก้า เมื่อเราเข้าในช่องแคบสามารถหันรถได้นะครับไม่ไม่มีส่วนเกินส่วนเว้านะครับ ถามว่าบางทีหลายๆคนนะครับอาจจะกังวลว่าเออพอรถมันกลมมนแบบเนี้ยตัวน้ำหนักมันจะค้ำได้ไหมนะครับตัวนี้ก็เพิ่มด้วยเวทมีเวทเพิ่ม ตัวน้ำหนักมาให้นะครับไม่กระดกไม่กระเด็นแน่นอนนะครับทีนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาดูนะครับผมในตัวระบบด้านใน ระบบด้านในนะครับก็ให้เพื่อนๆเปิดดูกันนะครับตัวนี้ระบบด้านในของเราครับเพื่อการดูแลรักษาง่ายนะครับ ทาง ยันม่านะครับก็ได้เลือก ที่จะ ปรับแต่งแต่งดีไซน์นะครับให้มันอยู่ในรูปทรงตัวนี้นะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นระบบเชื้อเพลิงนะครับใส่น้ำมันนะครับกรองอากาศต่างๆนะครับให้เหมาะกับเก็บการดูแลง่ายรักษาง่ายนะครับผมควบคุมการใช้งานนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวพามาดูในห้องเก๋งกันนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตปิดก่อน นะครับ นี่ นะครับดูแลรักษาให้นะครับระบบน้ำต่างๆเดี๋ยวผมปิด ตรงนี้ก็จะมีตรงนี้ก็จะมี เป็นกล่องไว้ใส่เครื่องมือได้นะครับผมกล่องกว้างสามารถใส่เครื่องมือได้เยอะนะครับผม แต่ก็มีจุดตรงนี้อีกจุดหนึ่งจุดนี้จะเป็นจุด ปลดบังคับบังคับ control นะครับผม นะครับสี่ทิศทางนะครับนี่ วิธีการใช้อยู่นี้นะครับสี่จุดนะครับเป็นระบบ ไอ เอส โอ นะครับโคมัตสุมิซูโกเบนะครับสำหรับ control เก่าๆสำหรับรุ่นเก่าๆทั้งหลายนะครับของเราก็ได้ทำการไว้นะครับไปดูด้านในกันนะครับผมด้านในตัวรถนะครับดีไซน์ หรูนะครับผมเรียบงามเก็บเสียงได้ดีนะครับผม นะครับนะตัวหน้าจอของเราจะเป็นหน้าจอระบบดิจิตอลนะครับผมสามารถดูได้เลยนะครับซูมเข้าไปนะครับแล้วก็มีตัวกล่องตัวนี้นะครับผมจะเป็นตัว ปลดไวนะครับเดี๋ยวผมจะแกะข้างในให้ดู นะครับ นี่จะเป็นระบบปลดไวของเราไอ้ยะ นี่ครับนี่จะเป็นระบบปลดไวนะครับแล้วด้านหน้าก็จะมีพวกปัดน้ำฝนเปิดไฟนะครับแล้วก็มีระบบ Eco นะครับเป็นตัวช่วยประหยัดน้ำมันนะครับ ของเรา แล้วก็โหมด auto ครับลดรอบอัตโนมัติหากไม่มีการทำงานนะครับผม ดีไซน์ด้านในนะครับกว้างเงียบเรียบง่ายนะครับผมแอร์เย็นนะครับสบายใจได้เลยนะครับชุดตัวคอบูมนะครับสามารถพับ ปรับองศาได้ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับคุ้มค่ามากๆพร้อมด้วยใบมีดนะครับสำหรับ รถขุดยันม่าเราขึ้นชื่อเรื่องนะครับ เพื่องานก่อสร้างคุณภาพนะครับ งานรับเหมาทั่วไปเหมือนพี่น้องนะครับ ชาวสวนปาล์มสวนทุเรียนนะครับ ก็ตัวนี้จะตอบโจทย์มากนะครับ แถม ข้อกังวลในการ บางครั้งนะครับ การใช้งานหนักๆตลอดวันตลอดคืน บางครั้งลูกค้าจะกังวลเรื่องความร้อนนะครับ แต่ของเราระบบระบายความร้อนของเราก็จะเป็นลมแบบเป่าออกนะครับ ผมก็คือจะผลักความร้อนจากด้านใน พุ่งออกด้านนอกนะครับ ใครกังวลว่าใช้งานไปแล้วเดี๋ยวเครื่องมันจะร้อนนะครับ เพราะว่าไม่ต้องดึงอากาศข้างนอกเข้ามานะครับ ผมอ่าโอเค หยุดก่อนหนึ่งคลิป <laughs> ในส่วนของแถมนะครับ ผมหลายๆคนจะสงสัยกันตัวรถนะครับ ฟรีประกัน service พี เอ็ม นะครับ สูงสุดถึง สองพัน ชั่วโมงนะครับ ผมก็ เข้ามาสอบถามกันได้นะครับ ผมแล้วก็ในส่วนท้ายนี้นะครับ ผมน้องเจ๊กนะครับ ก็ขอขอบขอบคุณนะครับแทนอ่า YANMARPIYA เรานะครับ ผมสำหรับลูกค้านะครับที่ไว้วางใจนะครับ หาก ลูกค้านะครับท่านใดนะครับ ผมสนใจนะครับ สามารถสอบถาม อยากรู้รายละเอียดนะครับ ถูกใจกับตัวรถขุดยันม่าของเรา ก็สามารถ ทักเข้ามาสอบถามได้นะครับ ช่องทางการติดต่อของ YANMARPIYA เรานะครับ ผมก็จะมีนะครับนี่เลยครับ เพจ เฟซบุ๊ก นะครับ ผมเป็นรถขุดยันม่าปิยะสุราษฎร์ชุมพรนะครับ ไลน์นะครับ ผมเป็น ปิยะ พีปิยะกรุ๊ปนะครับผมแล้วก็เบอร์โทรศัพท์ร้านนะครับเป็น ศูนย์ เจ็ด เจ็ด สอง แปด เก้า หก สอง สี่ นะครับในแต่ก็ขอให้ทุกท่านนะครับพบเฮงเฮงปังปังนะครับซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้ครับวะ
Yanmar.